แห่งองค์พระมหากษัตริย์ ขัตติยวงศ์อันเรืองเดช อีกท้าวไทยเทเวทั่วทิศา สังเค อยู่ในช่องชะกามาพระจรสวรรค์ กาเมอยู่ในกามภพจังหวัดวงจรูเปเทพเจ้า กามรงอยู่ในรูปภพคิริสิขรตเตอยู่ในห่วงมหันลบมา สิงคอนเขตและคุณเขาจันตลิเคเทพเจ้า อยู่กันเนืองแน่นในอากาศวิมาเนอยู่ในวิมานมาตรัตนมนเทียนทอง ที่เปรัตเท พระเจ้าอยู่ในพิชัยราชรถแก้ว และเรือหลวงจะคาเมเทพเจ้าทั้งปวง ที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ ตรวนนาคาเนเทพเจ้าที่สิงสถิตนา อยู่บนต้นไม้พฤกษาสา